งานวิจัยที่ตีพิมพ์ลงในวารสาร MNRS ของราชสมาคมดาราศาสตร์อังกฤษ ดร.คุปตะระบุว่าการคำนวณตามแนวคิดใหม่ของเขาได้แสดงให้เห็นว่าแท้จริงแล้วจักรวาลมีอายุเก่าแก่ถึง 26,700 ล้านปี ซึ่งคิดเป็นกว่า 2 เท่าของอายุจักรวาลที่ยึดถือกันอยู่ในปัจจุบันที่ 13,787 ล้านปี หากเหตุการณ์บิ๊กแบงหรือจุดเริ่มต้นการขยายตัวของเอกภพได้เกิดขึ้นก่อนช่วงเวลาที่เราทราบกันอยู่ในปัจจุบันกว่าหมื่นล้านปี ก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจที่กาแล็กซีในยุคเริ่มต้นของจักรวาลซึ่งถือกำเนิดขึ้นมาหลังเหตุการณ์บิ๊กแบงได้เพียงไม่กี่ร้อยล้านปี กลับถูกตรวจพบว่ามีอายุเก่าแก่ยิ่งกว่านั้นมาก ในกรณีนี้ดร.คุปตะได้ประยุกต์ใช้สมมติฐานแสงอ่อนล้าที่เคยนำเสนอโดยฟริตซ์ ซวิกกี้นักดาราศาสตร์ชาวสวิสเมื่อปี 1929 ซึ่งสวิกกี้ใช้สมมติฐานนี้ในการอธิบายปรากฏการณ์เรดชิฟต์หรือการที่แสงจากวัตถุอวกาศที่อยู่ห่างไกลจะเปลี่ยนแปลงความยาวคลื่นโดยเคลื่อนไป